พลังงานสมองเนี่ยสารอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยครับ อันนี้อาหารหนึ่งจานครับสารอาหารทานเข้าไปมันไปเลี้ยงสมองครับ เมื่อสมองทำงานได้ดีมันจะมากระตุ้น พลังงานทางเพศครับเพียงแต่วันนี้ เขาแค่รู้สึกเบื่อคุณ แต่มีวิธีการครับ ข้อที่2ครับมันคือเรื่องของการ สะท้อนตัวตนของเขามันเป็นเทคนิคสะท้อน ตัวตนของเขาครับ ข้อที่2คือเทคนิคการสะท้อนตัวตนของเขาครับ กฎของ สมองมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าใครทำให้รู้สึก ดีกับตัวเอง เราก็จะรู้สึกดีครับกับ คนนั้นครับโดยไม่มีเหตุผลครับเพราะมันเป็นกฎของสมอง เหมือนกันนะเวลาคุณยกนิ้วขึ้นมาแล้วคุณมองที่นิ้วชี้ของคุณเองครับ พื้นที่ background ด้านหลังมันจะเบลอครับถ้าคุณมองที่นิ้วด้านหลังเบลอ แต่ถ้าคุณเอานิ้วขึ้นมาครับแล้วคุณโฟกัสที่ด้าน background ด้านหลังนิ้วของคุณจะเบลอครับถ้าคุณเอาฝ่ามือเนี่ยนะครับดันที่หน้าผากครับ คุณจะกลั้นหายใจ โดยอัตโนมัติ หรือถ้าคุณกำลังเศร้าครับแล้วคุณ แหงนมองขึ้น ดูเพดานครับ คุณจะคิดลบไม่ได้ครับ ในขณะเดียวกันครับถ้ามีใครมาทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจะรู้สึกดีกับคนคนนั้นครับ โดยอัตโนมัติ มันเป็นกฎของสมองครับ สะท้อนตัวตนของเขาครับ วิธีการนะครับในการสะท้อนตัวตนของเขาเนี่ย มันจะทำให้สมองเวลาคุณสะท้อนตัวตนของเขาเดี๋ยวจะอธิบายว่าสะท้อนยังไงแต่หลักการคือถ้าคุณสะท้อนตัวตนของเขามันจะมีคลื่นสั่นสะเทือนนะครับอันนี้ นักวิทยาศาสตร์เคยพิสูจน์มาแล้วนะครับเรื่องของคลื่นพลังงานสมองของมนุษย์นะครับเรียก vibration การสั่นสะเทือนถ้าคุณทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองครับอันนี้คือปกตินะครับอันนี้คือคลื่นสมองปกติ ที่เราไม่ได้สะท้อนด้านดีในตัวของเขา แต่หลังจากที่เราไปพูดสะท้อนด้านนี้ในตัวของเขาครับ จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนครับ มากขึ้นครับ คือมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นพอเขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับเรามากขึ้นครับโดยอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องขอความรักครับวิธีการนะครับสะท้อนตัวตนของเขา คือให้คุณสะท้อน ด้านดีของเขาครับ ให้สะท้อนตัวตนด้านดีของเขาครับ ยกตัวอย่างเช่น ดูไปดูมาเนี่ยหนึ่งครับ คุณก็เป็นคน ใจดีคนหนึ่งนะที่ฉันเคยรู้จัก นี่เห็นไหม อีโก้ของอีกฝ่ายขึ้นนะครับ ปึ๊บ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 ขึ้นมาเลยครับจากคนที่มันนั่งอยู่ปกติ มันต้องยืดอกขึ้นมาครับพอเวลาคุณว่าคุณก็เป็นคนใจดีคนคนหนึ่งนะที่ฉันเคยรู้จักมาฉันอาจจะมองคุณผิดไปในช่วงแรกๆแต่ว่า หลังๆหรือว่าหลังจากที่ได้รู้จักคุณเนี่ยฉันรู้เลยว่าคุณก็เป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งเลย นะครับสอง คุณเป็นคน สุภาพคนหนึ่งเลยนะ เท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเนี่ย คุณคนสุภาพมากคุณเป็นคนที่ให้เกียรตินะครับ คนอื่นมากๆ หรือฉันไม่เคยเจอใครนะครับที่ให้เกียรติเท่ากับคุณมาก่อนแต่ประมาณนี้ครับสะท้อนตัวตนด้านดีของเขามันอาจจะจริงก็ได้หรือมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ แต่อีกฝ่ายจะรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะมันเป็นการกระตุ้นอีโก้ของอีกฝ่าย ซึ่งมันทำให้คลื่นสมองเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือน ซึ่งมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองและเขาจะรู้สึกดีกับเราด้วยครับ แต่ปัญหาความรักความสัมพันธ์ในเมืองไทยที่เกิดขึ้นหย่ากันเป็นแสนเคสต่อปีเกิดอะไรขึ้น แต่ละคู่ไม่ได้สะท้อนด้านดีของแฟนเลยครับ มีอย่างเดียวนะครับที่สะท้อนกลับก็ดึกไปทำไมบ้านเพื่อนของแกแกไปทำไมนักหนามันเป็นพ่อเป็นแม่ของแกหรือเปล่าที่แกไปเนี่ย หรือแกไปกับใคร ทำไมไม่บอก รหัสเฟซนี่มันรหัสอะไรทำไมต้องล็อกหน้าจอทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิม เอารหัสมาเดี๋ยวนี้เห็นไหม คุณนี่มันเป็นแบบนี้ประจำ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนิสัยของคุณไม่เคยเปลี่ยนนี่คือสิ่งที่เขาสะท้อนกันครับในความรักปัจจุบัน ถามว่าเขาสะท้อนด้านดีหรือเปล่าครับไม่ครับ เขาสะท้อนด้านลบครับ เขาพยายามเอาชนะกันครับ นะครับเขาพยายามประชดครับพอคุณสะท้อนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับการสั่นสะเทือนในสมองมันก็เป็นอีกรูปแบบมันคือเป็นแบบลบครับ พอเป็นแบบลบใครทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเราจะเกิดการปกป้องตัวเอง แล้วก็ด่ามันกลับกลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์แย่ลง เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ